สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็คือสืบเนื่องมาจากว่า ผมอะกำลังหาซื้อกางเกงในใหม่ นะครับ แล้วก็ผมใส่กางเกงในยี่ห้อนี้นะครับ OTOKO อันนี้พูดจริงๆไม่โกหกนะครับ ก็คือว่า ปกติมันจะมีขายอยู่ในห้างโรบินสันนะครับ ก็ขี้เกียจไปเดินห้างก็เลย หาใน Shopee ปรากฏว่าก็พิมพ์เนี่ย OTOKO เข้าไป มันไปเจอไอ้หลอดไฟนี้เข้า สะดุดตาทันทีเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ไอ้วัตต์เนี่ยไม่ค่อยน่าเชื่อถือ อันนี้ เราควรรู้ไว้นะครับว่ามันไม่น่าเชื่อถือ ฉะนั้นผมก็ไม่ซีเรียสกับตัววัตต์นี้เท่าไหร่ แต่สิ่งที่สนใจก็คือว่า เอ่อ ไหนนะ ไม่ได้เขียนไว้เหรอ โอเค ใน ในที่เขาโฆษณานะครับ ก็คือว่าตัวเนี้ยนี่นะครับ มันสามารถให้ ความสว่างได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ละลูเมนนะครับ เลยทีเดียว ซึ่งเยอะนะ เยอะมากนะครับ หลอดเดิมที่ผมเคยใช้อยู่เนี่ย อันเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ อันนี้ สองหมื่น สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งมันก็น่าจะสว่างกว่านะครับ ก็เลย โอเค ลองซื้อมานะครับ สาเหตุที่ ซื้อมานะครับ คือมันเข้าล็อกพอดี พอดีว่าผมจะย้ายเจ้าต้นสตรอเบอรี่คุดที่เป็นกิ่งชำแล้วก็ต้นอื่นๆที่อยู่ในเต็นท์ตอนนี้นะครับ ออกไปข้างนอก เพื่อเอาเจ้าสตรอเบอรี่คุดต้นใหญ่ต้นแม่นะครับ มาทำดอกข้างในนะครับ แล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าต้นเล็กๆพวกนี้มันมันก็จะเอ่อถ้าไปอยู่ข้างนอกเลยมันอาจจะได้รับแดดไม่พอช่วงนี้ฝนตกตลอด แล้วก็ พายุเข้านะครับ บวกกับเจ้าต้นนี่นะครับ มันอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะ พอดีไม่ได้เปิดไฟนี่ไว้นะครับ เจ้าต้นอันนี้เป็นเมล็ด บี ซี เอ็น นะครับ ที่ขยายไว้ตอนนี้ได้มาประมาณ ยี่สิบ เมล็ดแล้วนะครับ ก็ต้นตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เมล็ดมา ก็เดี๋ยวจะลองปลูกดูนะครับ ก็เลย อยากจะใช้ อยากจะลองปลูกไอ้ต้นพวกนี้นะครับ แล้วก็ผมไม่อยากจะใช้ไฟเดิม ไฟเดิมผมที่อยู่ในเต็นท์ตอนนี้เป็น เอช แอล จี นะครับ ซึ่งมันก็สามารถปรับ dimmer ปรับความสว่างอะไรให้ได้ตามที่เราต้องการ แต่ว่า สาเหตุที่ผมไม่ใช้อ่ะ ก็คือว่า ไฟหรืออะไรต่างๆ ตามบ้านเราเนี่ยเราน่าจะเคยสังเกตนะครับ พอใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีความเสื่อมเกิดขึ้น ก็คือความสว่างมันจะลดลง ในขณะที่มันกินไฟเท่าเดิมนะครับ ความสว่างมันลดลง ฉะนั้นเนี่ย ไอ เอช แอล จี เซตนั้นอ่ะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน กว่าบาท อืม ผมไม่อยากให้มันมาเสื่อมสภาพตอนที่กำลังทำดอกหรือว่าในระยะยาวผมต้องการยืดระยะให้มันใช้งานได้นานที่สุดในความสว่างที่เยอะที่สุดนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยต้องหาไฟอื่นถูกๆมาเพื่อ ใช้กับต้นที่เป็นต้น ต้นที่เป็นต้นอ่อนต้นที่กำลังทำเอ่อ ทำใบอะไรพวกนี้นะครับที่ยังไม่ต้องการไฟแรงมากเนี่ยอย่างต้นอ่อนเพิ่งงอกมาเนี่ยมันก็ต้องการไฟอยู่ที่ประมาณหมื่นลูเมนแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะไปเปิดอันนั้น ให้มันกิน เอ่อให้มันเสื่อมมันก็ไม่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 ดีนะครับก็เลยหาไฟเสริมซึ่งปกติผมทำอย่างนี้อยู่แล้วนะผมก็จะใช้ไอ้ตัวเล็กตัวเนี้ยอยู่นะครับ ยกเว้นว่าช่วงไหนที่แบบว่ามัน เอ่อ จะเรียกว่าอะไรมันว่างๆ แต่ตอนนี้ค่าไฟแพงนะครับฉะนั้นต้องประหยัดไว้ก็เลยเอาไอ้เจ้าตัวนี้มาเพิ่มนะครับทีเนี้ยเปิดมาทีแรกเนี่ยเล่นเอาอึ้งเลยนะครับนี่ นะครับ แปดแฉกบวกหนึ่งนะครับ ก็คือใหญ่กว่าใหญ่กว่าอันเดิมเยอะพอสมควรเลยนะครับ อันเดิม นะ ซึ่งอันเดิมเนี่ยผมจะ ถอดนี่ออกหมดเลยนะครับกรอบข้างหน้าออกเพื่อเพิ่มความสว่างจากเดิมที่มันได้ประมาณหมื่นลักเนี่ยไอ้หมื่นลูเมนเนี่ยนะครับมันก็จะได้ประมาณหมื่นสองนะครับมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะ นะทีนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูความสว่างของเจ้าตัวนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมไอ้นี่ไว้ละ สักครู่นะ เดี๋ยว ติดตั้งไอ้ตัว ขั้วไว้ตัวนี้เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ หาซื้อได้ไม่ยากนะ ตามร้านพวกนี้มีขายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่าเรียบร้อย เดี๋ยว ปรับให้มันได้ระนาบหน่อย โอเค เรียบร้อยนะครับนี่ ติดตั้งไว้แล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองวัดค่าความสว่างกันนะครับก็ เอ่ออันนี้เป็นตัวช่วยแล้วกัน สำหรับการปลูกทั่วๆไปเราก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนนะครับระยะห่างจากหลอดไฟ โอเคตอนนี้ อ่าห้าสิบเซนนะครับที่ตรงนี้ประมาณห้าสิบเซน นะ เรามีมิเตอร์วัดนะครับ ห้าสิบเซนเปิดไฟ วัดได้อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย นะครับ ก็โอเคนะ ตรงนี้นี่แบบว่า ไม่ไม่มีความร้อนเลยนะครับ ถ้าปรับสูงขึ้นอีกหน่อย นะ ผมจะปรับสูงขึ้นอีกประมาณสักอ่ะตรงนี้น่าจะประมาณสามสิบได้ นะครับ เพื่อความชัวร์นะ เราวัด กันให้เห็นเห็น ปึ๊บโอเค ตรงนี้ไม่ต้องกลัวไฟดูดเพราะเรายังไม่ได้ถอดออก อ่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือละสำหรับ การปลูกต้นอ่อนนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากจะ ให้มันสว่างมากขึ้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราถอด ขออนุญาตปิดนะ ปึ๊บ ถอดกรอบพลาสติกออกนะครับเนี่ยกรอบพลาสติกพวกนี้ถอดออก มันก็จะได้ความสว่างเยอะขึ้นอีกเยอะเลยนะ โอเค ผมยังพอมีเวลานิดหน่อยเดี๋ยวผมลองถอดออกให้ดูนะ สักขอถอดตรงกลางออกนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราลองดูข้าง ล่างนะครับเนี่ย เอ่อจริงๆผมแกะไปแล้วแหละ ไอ แอล อี ดี ตรงกลางเขาอะเยอะกว่า เยอะกว่าไอตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัตต์เยอะมากนะครับส่วน แอล อี ดี ที่ปีกเนี่ยเท่ากันนะครับมีอย่างละสิบสองหลอดซึ่งสิบสองหลอดคูณแปดกับสิบสองหลอดคูณห้านะครับแปดมันสว่างกว่าอยู่แล้ว โอเค นี่ถอดแค่อันกลางออกนะครับ ทีนี้ที่ระยะเดิม สามสิบเซนนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวไฟดูด โอเค โอ้ยขอโทษ มองไม่เห็นเนาะอ่าฮะ สองหมื่นสองนะครับ ถ้าถอดออกหมดนี่ผมว่า เอ่อน่าจะแตะสามหมื่นได้สบายๆเลย อยากลองไหมดูดิมีเวลาไหมครับ มีเวลาไม่มีเวลาแล้วนะครับ หมดแล้วก็คงไม่คงไม่ถอดออกให้ดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ถอดออกแค่อันกลางอันเดียวเนี่ยมันได้ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ถ้าเรายิ่งขึ้นไปสูงเนี่ยตอนนี้มัน อ๋อโอเค ถ้าระดับความสูงนะครับประมาณสามสิบเซนเนี่ย ผมว่าไม่ร้อนนะครับ ไม่รู้สึกร้อนแต่ถ้าสูงขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกร้อนบ้างแล้วนะครับอันนี้คือแป๊บๆนะ อืมฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับใน ระดับราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมซื้อสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ อยากจะยืดอายุหลอดไฟเดิมที่เราใช้อยู่หรือว่า มือใหม่ที่อยากจะปลูก indoor นะครับแล้วไม่อยากลงทุนสูงเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ ลองหาซื้อกันมาดูนะครับผมว่า โอเคนะสำหรับผม ดูดีกว่าตัวเดิมอยู่นะครับอ้ออีกอันหนึ่งเรามาลองดูว่าเขากินไฟจริงๆเนี่ยกินไฟไปเท่าไหร่นะครับ แปดสิบเอ็ดวัตต์นะครับ อันนี้คือวัตต์กระแสนะครับกินอยู่แค่ประมาณแปดสิบกว่าวัตต์เอง ก็ ไม่เยอะ นะครับแต่ได้ความสว่างสูง วัตต์ไม่ตรงนะ อืม ก็คุ้มค่าครับคุ้มค่าคุ้มกับเงินที่เสียไปอยู่แล้วเดี๋ยวเนี่ยไอ้เจ้าต้น บี ซี เอ็น ตอนนี้ ตายแล้วได้เมล็ดประมาณยี่สิบกว่าเมล็ดแล้วก็ บี ซี เอ็น ผสมกับ Orange Sherbet ตอนนี้ก็กำลังทำเมล็ดอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะได้ทดลองปลูกกับไอชุดพวกนี้อีกทีหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ ไม่มีใครสนับสนุนนะครับซื้อมาเอง